สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยได้อครับผมอู๋นำไชยกะสิพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับมาตามแนวทางตัวเลขเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ฝากติดตามตามต่อให้ผมด้วยครับท่านผู้ชม คลิปนี้ครับผมกะสิมาสัมภาษณ์แนวทางตัวเลขของ เซียนบรบือครับผมเพิ่นกะมีแนวทางมาให้ท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยได้อครับ อู๋นำไชยกะโทรไปหาเพิ่นเมื่อกี้นะครับเพิ่นกะพร้อมแล้วครับผมเพิ่ง กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะครับ นี่แหละครับกำลังจะเข้านอนพอดีครับรออู๋นำไชยครับผม นี่แหละครับผมก็ตามด่วนๆให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อ เป็นการบ่พลาดแนวทางดีๆจากเซียนต่างๆเนาะครับ ก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอบคุณเซียนบรบือครับที่ให้แนวทางตัวเลข มาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ผมเนาะครับผมกะสิปรับปรุงพัฒนาที่ท่านผู้ชมบอกสอน อู๋นำไชยขึ้นไปเรื่อยเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มื้ออื่นครับจะมีที่เด็ดแบบใดรอติดตามตอนต่อไปเลยครับแอดแสงเดือน อ่าได้ยินแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นกำลังตัด เลขแนวทางอยู่เด้อครับท่านผู้ชมกำลังคำนวณสูตรครับ เร็วๆนี้แหละครับมาแน่ๆครับผมบนเก้าชุดครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับท่านผู้ชม ผมจะพาไปตามด่วนๆครับ เซียนบรบือครับ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ พ่อครับอู๋นำไชยสวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ฮ้อนบ่พ่อทางบุญครับ
โอ้ ร้อนคักครับ
<laughs> กินข้าวแลงแล้วบ่พ่อ
บ่ทันได้กินครับ หาแต่อาบน้ำมาแล้ว
อืม บ่แต่อาบน้ำติพ่อ
ครับ
ครับอู๋นำไชยนึกว่าพ่อกินข้าวแลงเรียบร้อยแล้วครับ
ร้อน กินอยากดึกจักหน่อยอยู่ครับ
อืมอยากดึกจักหน่อยอยู่ครับฮ้อนเนาะพ่อกินบ่ค่อยแซ่บเนาะครับช่วงนี้ครับ
ครับ ครับ มันร้อน
มันฮ้อนครับผม
ยามกลางวันก็บ่มีหม้องอยู่ครับ มันร้อน
อืม เป็นใดแหน่พ่ออยู่ทางไร่ทางนาแล้วหมดไปครับพ่อไถนาครับ
ไถ อั่น หว่านถิ้มไว้ครับ หว่านไว้หม้องมันคุม
อืมครับฝนตกบ่พ่อ
ย้านน้ำ ฝนบ่ตกเดะครับ
ฝนบ่ตกเป็นตาแก่นเนาะพ่อ
แก่นอยู่ อั่น แต่ว่าก็หม้องไถ อั่น หม้องปลูกเห็ดปลูกหยังนี่ล่ะครับ
อืมครับ เอาพ่อ
เลยมาปั่นปั่นหม้องคุมคุมไว้
ครับ
ให้นาให้ที่ให้มันโล่งคุมครับ
ครับ เอาเป็นจั่งใดพ่องวดนี้คำนวณ
วางแนวทางแล้วครับ
มาดีแล้วแม่นบ่พ่อ
ครับ งวดนี้เอาเป็นหลักร้อยนำครับสิวางหลักร้อยให้นำ
หลักร้อย ครับพ่อ หลักร้อยด้วยครับผม
ครับ สิให้หลักร้อย
พ่อเลขมีที่มาเมื่อมามื้อใดครับพ่อ
สองตัวครับ มีที่มา
ครับ
มีที่มาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่อ๋อโอเคครับพ่อ ได้เลยครับผม
วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ครับ
ครับ
นี่แหละครับ มาแน่ๆ
ลงคือเก่าเนาะครับ
ครับพ่อ
ลงครับผมลงให้ เอฟ ซี เก่าเนาะครับ
ได้ครับผม เดี๋ยวผมตามให้ด่วนๆนะครับพ่อ
ครับครับ ครับครับ
เอางวดนี้มีตัวใดแน่ครับผมพ่อ
ที่ว่างที่ว่างบนบนเป็นบนรางเป็นรางไว้น้ำครับ
ครับพ่อ
หลักสิบที่ว่างหลักสิบรางแล้วก็หลักหน่วยรางครับ
อืมได้เลยครับพ่อ
แต่ว่างวดนี้มันมันสิเป็นหลักสิบมีห้าตัวหลักหน่วยมีห้าตัว
ครับ
แต่ที่จับให้ประมาณอยู่สามคู่ครับ
โอ้จับมีอยู่สามคู่ครับผม
ครับจับออกมาอยู่สามคู่แต่ที่ว่างเป็นหลักสิบ
ครับพ่อ
ไปครับว่างหลักหน่วยไว้ครับ
ครับ
มันเป็นงวดแรกครับผม
งวดนี้งวดแรกครับ
ครับว่างหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยลองเบิ่งครับ
ครับพ่อ
ถ้าออกมาก็เป็นตรงๆนะครับ
อืม บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพ่อ
ราง ครับ
อืม ชัดเลยพ่อครับบาดนี้
เอาเป็นบนก่อนนะครับ
ครับพ่อ
หลักร้อยสิมีสี่กับแปดครับ
สี่กับแปดหลักร้อยครับผม
ครับผมหลักร้อยเลขคู่ครับ
ครับพ่อ
เลขคู่บัดนี้จับคู่ครับ
จับคู่ครับ
เลขเป็นมีสี่เจ็ดสี่แปดครับ
สี่เจ็ดสี่แปดครับผม
สี่เก้าครับ
สี่เก้าครับ
ครับผม
อันนี้เป็นสองตัวล่าง โอ้ยสองตัวบนเนาะพ่อ
อันนี้มันสองตัวบนครับ
ครับพ่อ นี่แหละครับ
ที่ใส่สามตัวก็คือสี่สี่เจ็ดครับ
สี่สี่เจ็ดสามตัวครับผม
แปดสี่เจ็ดครับ
แปดสี่เจ็ดครับ
แล้วก็แปดสี่เก้าครับ
แปดสี่เก้าครับ
แล้วก็แปดสี่แปดครับ
แปดสี่แปดครับ
ครับนี่แหละ
นี่บนเนาะพ่อ
มีบนครับ
เน้นตัวใดครับพ่อ
เน้นสี่สี่เจ็ดครับ
เน้นสี่สี่เจ็ดครับผม นี่แหละครับ
แล้วก็สี่เอาแปดแปดสี่เก้าอีกหางหนึ่งครับเน้นสองหู
แปดสี่เก้าครับพ่อ
สองหางครับสองหาง
ครับ เอาบัตรนี้ล่างนี่เนาะพ่อ
ล่างหลักครับล่างครับอันนี้
ครับ
ล่างหลักสิบเนาะครับ
ครับพ่อ
หลักสิบมีสองสามสี่ครับ
สองสามสี่
ห้าหก
ห้าหกครับผม
สองสามสี่ห้าหกครับ
ครับพ่อ
ครับมีมีห้าตัวครับ
แม่นครับพ่อ
วันนี้หลักหน่วยครับ
หน่วยครับผม
หลักหน่วยครับ หลักหน่วยมีห้าหก เจ็ดแปดเก้าครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับผม
ครับผม ถ้าจังอ่าเลขดับปูเพิ่นเอาออกอยู่เนาะครับสิจับให้สามคู่ครับ
ครับพ่อ
จับให้สามเจ็ดสามแปดสามเก้าแค่นี้แหละครับ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเนาะพ่อ
ครับผม
นี่ครับเน้นตัวใดครับพ่อ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเน้นสามเจ็ด
สาม
สามแปดครับ
สามเจ็ดกับสามแปดเน้นครับผมนี่นะครับ
ครับผมครับผมเป็นสามคู่แล้วครับ
ครับพ่อสามคู่ครับ
ครับผมครับผม
นี่แหละพ่อ
ถ้าจับเต็มเต็มมันก็สิได้หลายเนาะครับ
แม่นพ่อ <laughs> แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะพ่ออยากได้แบบใดก็จับใส่เอาได้ครับ
ครับผม ครับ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 ผม ครับ
นี่แหละครับ เอามีเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อ
สิว่างสามคู่ ครับผมมีเพียงแค่นี้แหละครับ
รอเลขอ่ามีที่มาเนาะครับพ่อ
ครับผมมีที่มาช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ยิบ ครับพ่อยี่สิบเจ็ดเจอกันอีกครั้งเนาะพ่อ
ยี่สิบเจ็ดครับผมครับผม
นี่แหละครับเอาท้ายคลิปนี้มีหยังฝากท่านผู้ชมบ่ครับพ่อ
อากาศก็ร้อนครับโพดครับ ก็ให้
<laughs>
เอฟ ซี ทุกท่านก็ให้โชคให้หมานครับให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนครับ
ครับพ่อสาธุเนาะครับ
โชคให้หมานครับครับ
เอาผมกะอวยพร
ให้ถือสองตัวสามตัวบนล่างแม่นๆนะครับ
ครับพ่อ อวยพรให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับพ่อ
ครับ ครับผม
ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อครับผมก็ได้ตามแนวทางตัวเลขของเซียนบรบือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นนัดวันที่ยี่สิบเจ็ดตรงมี ให้เห็นครับผมเลขมีที่มาครับมื้อนี้ผมก็ตามบนแล้วก็ล่างเนาะครับ เพิ่นก็ให้หลักร้อยนำเด้อครับท่านผู้ชมงวดนี้ครับ เอาเดี๋ยวผมจะเขียนลงให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านได้เบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเซียนบรบือครับที่มีข้อมูลมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านได้ครับให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ มันมานำกันครับงวดที่จะมานี่ครับสองพฤษภาคมหกสิบแปดครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้สุขๆมันๆทุกท่านเด้อครับสวัสดีครับ